โอ้โห เบาะแบรนด์เนม เขาเรียกว่าเบาะอะไรวะ สเตอร์ โอ้โห เล็กมากทุกคน โอ้เสียงนุ่มมาก เลยไปเลย โอเค โอเคมันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ JTKT Channel นะจ๊ะก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนนะผมจะพาทุกคนมาชมนะครับเป็นเวฟ 110i นะครับเป็นเวฟ 110i คันนี้เคยลงคลิปไปแล้วนะครับก็คือเคยรีวิวไปแล้วรอบนี้นะครับรอบนี้จะมาอัปเดตอะไรนะครับก็คือน้องมันทำไปเยอะมากนะทุกคนนะคือมารอบนี้คือสวยเลยนะครับเป็น
Okay. Okay.
110i ของบาวบูมนะครับ บาวบูมเพื่อนพี่เจมอ่ะเจมช่องอะไรวะสกิทีวีอ่ะนะครับไม่ใช่นะครับคนละคนนะครับอันนี้เป็นรถน้องในหมู่บ้านนะครับก็คือคันนี้สวยมากนะบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับทุกคนนะไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับเดี๋ยวไปดูรถดีกว่านะครับว่าทำอะไรไปบ้างรอบนี้นะครับ
Nope.
ไปดูกันเลย
Okay.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow.
นี่นะครับโอ้โหเป็นไงผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับคันนี้ไม่ใช่ทรงเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ทรงเซ็งทรงเซ็งทรงเชงนะครับทรงแว้นก็ไม่ใช่นะครับคันนี้คือออกแนวแบบตามใจฉันแล้วกันนะครับทุกคนนะนี่โอ้โหสวยมากนะครับเดี๋ยวให้ดูรวมๆก่อนเนาะคือคันนี้ก่อนหน้านี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับก็เราเคยถ่ายไปแล้วเนาะกับยูโรนะครับก็ถ้าใครหาคลิปเก่าไม่เจอนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนเนาะเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับส่วนวันนี้จะมาไล่ให้ฟังนะครับว่าคันนี้เพิ่มเติมอะไรไปบ้างครับก็คือเป็นเวอร์ชัน2โอ้โหดูสวยมากคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะตั้งแต่เราทักท้วงไปรอบนั้นนะครับคันนี้ก็คือจอดทำอย่างเดียวเลยนะก็คือน้องเป็นคนที่ชอบสีแดงแล้วนะก็คือจับชุดใหญ่ใส่เลยนะครับมาเริ่มจากชุดบนดีกว่านะครับชุดบนทำอะไรไปบ้างเนาะชุดบนก็ยังคล้ายของเดิมนะครับแต่ว่าคือน้องเปลี่ยนใหม่นะทุกคนนะน้องเปลี่ยนแบบเป็น
Okay. Okay.
Kevlar นะครับ Kevlar ก็ยังเป็น Kevlar น้ำอยู่แต่ว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะทั้งคันเลยนะครับก็คือชุดเก่าโละทิ้งไปนะครับที่ผมไปบ่นให้น้องมันบอกว่ามันลอกนะครับก็น้องก็จับเปลี่ยนเลยนะครับโอ้สุดจริงๆนะเด็กคนนี้นะครับเนาะตังเยอะจริงๆนะครับยอมใจมากนะครับนี่ดูดิ
Nope.
เงาๆฉ่ำๆเลยนะครับก็จะนี่เป็น
Wow.
Kevlar นะครับเป็น Kevlar 5D เนาะ
Okay.
นี่ เป็นไงสวยเลยนะครับถัดมาเนาะก็จะเป็นไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบคมแบบโครเมียมอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงดีคือข้างในมันจะเป็นสีน้ำเงินนะทุกคนดูดิ
Wow.
โอ้โหไอที่เห็นน้ำนี่ไม่ใช่อะไรนะคือยูโรมันเพิ่งล้างนะครับรถเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จมาเมื่อตะกี้นี่เลยเนาะจอดประมาณเดือนนึงมั้งนะครับแต่ก่อนหน้านั้นน้องก็ขี่ไปโรงเรียนนะครับก็ไม่ได้ทำเยอะน้องก็มาเปลี่ยนชุดใหญ่ไปเนาะตอนนี้ก็เอามาอัพอะไรเพิ่มนะครับก็จะเป็นไฟนะครับแล้วก็เป็นหลอดไฟนี่
Okay.
ไม่รู้ว่าติดป่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูไม่รู้ว่าเห็นป่ะไฟเลี้ยวนี่ ไฟเลี้ยวเป็นสีอะไรก็ไม่รู้สีฟ้า เนาะน้ำเงิน นี่นะครับ แต่เป็นค้างนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะนะครับนี่โอ้โหมาอย่างสวยเลยชุดสีนะครับก็เป็นสีแดงเหมือนเดิมเนาะอันนี้เป็นสีแดงแก้วนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังป้ายยาอยู่นะครับสติกเกอร์น้องมันสีซีดแล้วนะครับก็บอกให้มันป้ายแบบให้ยูโรป้ายยาหน่อยเปลี่ยนใหม่นะ
Okay.
<laughs> นะครับนี่ดูดิโอ้โหข้างหน้าก็จะคล้ายๆของเดิมนะครับว่าตัวนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะส่วนใหญ่น้องเก็บน็อตใหม่นะทุกคนนะนี่น็อตเลดนะครับเก็บใหม่หมดเลยนะครับเก็บทั้งคันเลยนะรอบนี้นะครับมาแบบสวยๆเลยเนาะข้างล่างนะครับข้างล่างก็นี่ทีเด็ดเลยเป็นไง บางคนเป็น Kevlar 5D นะครับนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับข้างหลังด้วย ข้างหลังก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะยกคันเลยเอาง่ายๆก็คือยกทั้งหมดเลยนะครับถัดมาข้างล่างนี่โอ้โหดู เป็นไง สวยจริงสวยจริงอะไรจริงนะครับข้างล่างก็จะเป็นปั๊มนะครับเป็นเมาส์เนาะ นี่นะครับเป็นปั๊มเมาส์ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับปานจางก็เป็นนิชินนะครับเก็บน็อตทองเนาะนี่แต่ที่เปลี่ยนมาก็จะมีเป็นล้อนะครับล้อเป็นล้ออะไรของไม่รู้นะครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับนี่นะครับโอ้โห ดูดิ
Wow.
นี่เป็นไงเป็นล้อ ทรงเอนะครับเป็นลายหมักฮอตนี่ลายหมักฮอตลายหมักลูกอะนะครับแล้วก็เปลี่ยนซี่เป็นซี่ทั่วไปแหละนะครับเป็นชุบเลดเนาะก็เป็นดุมนะครับเป็นดุมเจาะแล้วนะครับคันนี้
Okay.
เปลี่ยนเป็นดุมเจาะแล้วนี่นะครับจุกลมเป็นสแตนเลสนะครับเห็นไหมล่ะนี่ เปลี่ยนเป็นสแตนเลสแล้วนะครับเป็นไงโอ้โหสวยมากสวยมากชุดหน้ายังอลังเลยนะครับคันนี้มีอะไรให้ดูเยอะมากนะบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับ นี่ตรงกลางนะครับมีอะไรบ้างนี่ตรงกลางก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น Kevlar นะครับตัวเดิมก็ลอกแล้วก็เปลี่ยนนะครับจับเปลี่ยนเลยดูดิ โอ้โหเปลี่ยนหมดเลยนะนี่1 2 3 4 5เปลี่ยนเยอะอะเปลี่ยนทั้งคันนะครับนี่ชุดเครื่องก็ยังเป็นเครื่องสเต็ปเดิมนะครับเป็น53เนาะเป็น53ดั้งเดิมนะครับดูท่อดิท่อเป็นชานสปีดนะครับก็ท่อใบเดิมนะคันนี้เสียงนุ่มมากนะทุกคนนะเดี๋ยวไปฟังเสียงท้ายคลิปดีกว่านะครับนี่เครื่องก็จะเก็บเป็นน็อตทองนะครับนี่เป็นน็อตทองหมดเลยโอ้โห
Okay.
ดูเบาะดิ โอ้โหเบาะแบรนด์เนม เขาเรียกว่าเบาะอะไรวะหลุยส์วิตตองนี่ใช่ไหมไม่ใช่ดิกุชชี่ กุชชี่เบลนี่เป็นไง โอ้โหยังสวย มาได้วะทุกคนมาได้มาได้แล้วมีการตกนะครับ การตกเป็นตัวเดิมเนาะนี่ไฟท้ายก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ พวก Kevlar ท้ายนะครับก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ นี่นะครับโอ้โหเป็นไงดูดิ แบบสวยและนี่โอ้โหนี่คือทีเด็ดข้างหลังดูดิสวยมากเฮ้ยมีฝั่งนี้ด้วยลืมนี่นะครับนี่โอ้โหแบบสวยดูสวยจริงนะครับนี่สวยมากเลย โช้คนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเป็นคาบินะครับเป็นโช้คคาบินะครับแต่ว่าติดสติกเกอร์แกสซี่นะครับนี่อันนี้ไม่ใช่แกสซี่นะครับไม่ใช่แกสซี่ถ้าเป็นแกสซี่แท้จะใหญ่กว่านี้นะครับ
Okay.
สปริงจะถี่กว่านี้นิดนึงเนาะ นี่สวิงอาร์มก็จะเป็นของหน่วยเลสซิ่งนะครับข้างหลังก็จะมีเก็บเป็น งานเลดน็อตเลดทั้งคันนะครับเป็นของนาคมหมดเลยเนาะ
Okay.
ดูดิโอ้โหดีเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะดูดิ แบบสวยอ่ะ เป็นฝาครอบดำเจาะนะครับดุมเจาะ นี่ โหดูเวลาล้อหมุนนะ โอ้โหเป็นไงล้ออย่างลื่น สวยจริงนะครับคันนี้เจ้าของดูแลดีมากนะดูดิ นี่นะครับเป็นอันนี้เป็นมือลิงหนุ่ยเลสซิ่งนะครับทรงสายฟ้าเนาะแล้วก็จะมีเป็น ดัมเบรกตัวนี้เป็นสายเบรกเนาะแล้วก็ยึดดัม เป็นงานหน่วยเหมือนกันนะครับว้าวสวยจริงฝั่งนี้มีอะไรบ้างฝั่งนี้ก็จะมีเป็นสเตอร์นะครับสเตอร์โอ้โหเล็กมากทุกคน
Okay.
อันนี้คือรถขี่แบบไปทริปนะครับ ข้างหลังเป็น30นะหน้า14นะครับ นี่โซ่โอซากินะครับ420สีเขียว โอ้โหสีอย่างจ้าบบอกเลย สวยมากดูฝั่งนี้สวยมากนะนี่ ล้อเป็นอ๋อนี่ไงเห็นแล้วว่าล้อเป็นอะไรนะครับนี่ ฮูลาดสเปนนะครับเป็นอาร์กอนเนี่ยอาร์กอนนะครับ นี่โอ้โหดูฝั่งนี้ดิ ไอ้เหี้ยสวยมากสวยจริงๆสวยจัดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นขาตั้งนะครับ นี่ขาตั้ง หน่วยเลสซิ่งหรือเปล่า เป็นงานหน่วยแหละนะครับเป็นขาตั้ง RS SR นะครับเป็นของงานหน่วยเนาะนี่ โอ้โห ดู เป็นไงสวยจริงสะอาดมากฝั่งนี้ดู ไอ้เหี้ยอย่างแจ่มเลยนะครับ คันเกียร์นะครับก็เป็นของหน่วยเลสซิ่งเหมือนกันนะครับเป็นงานสายฟ้าตัวนี้ไม่หายากแล้วนะ นี่หายากแล้ว <laughs> นะครับ ไม่ค่อยมีคนใส่กันแล้วนะครับทุกวันนี้
Okay.
นี่โอ้โห ให้ดูรวมๆแล้วให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นทีเด็ดเลยนะครับ นี่ โอ้โหเป็นไง ไอ้เหี้ยกูนึกว่ายานอวกาศสัตว์เอ้ย ไมค์ดิจิตอลนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีคนใส่กันนะครับ โหดูดิยังเฟี้ยว มีวัดอะไรบ้างวะเนี่ยมีไฟเลี้ยวอันนี้มีไฟเลี้ยวนะมีรอบเครื่องนะครับน้ำมัน มีแบตเตอรี่โอ้โหกิโล ดูดิ เกียร์วงเกียร์ว่างนี่เกียร์ว่างอยู่ตรงนี้นะโอ้โหเป็นไงอย่างแจ่ม สวยจริงนะครับสวยจริงและสุดจริงมีตุ้มปลายแฮนด์นะครับตรงนี้มีตุ้มปลายแฮนด์ด้วยแล้วก็มีปลอกแฮนด์เป็นเดโทน่านะ ของหอยทาก นะครับ นี่โอ้โหเป็นไงเดี๋ยวดูทรงรวม ทรงรวมทรงรวม เฮ้ยสวยจริงสวยจริงสวยมาก ดูแบบ ทรงแบบได้มากเลยนะดูดิ
Okay.
โอ้โหอย่างแจ่ม ทรงฝั่งนี้สวยมากนะครับทุกคนนะแต่ฝั่งนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันมืดนะครับ นี่เห็นไหม มันมืดเนาะ เดี๋ยวให้น้องติดเครื่องดูดีกว่านะครับมาแนทติดเครื่องหน่อย เอาไปติดตรงนู้นก็ได้มา ฝั่งนี้มืดว่ะ นี่โอ้เสียงนุ่มมาก นี่ เสียงนุ่มมากนะครับเสียงเป็น เขาเรียกว่าอะไรตะแกรงล้วนนะครับนี่ โอ้ย เสียงยังนุ่มเบิ้ลนิดนึง เป็นไง เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย โอเค เป็นไงทุกคนโอ้โหเสียงนุ่มมากเสียงนุ่มมาก โอเคปิดเลย นี่ เป็นไงว้าวนะครับยังชอบเลยอันนี้เป็น2ระบบนะเห็นไหมนะครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ